ครับขอ กราบสวัสดีวันใหม่นะครับ วันนี้วันที่ 17 เมษายนแล้วนะครับ แม่ใหญ่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเคี้ยวหมากหรือยัง เอาลองโห่ร้องสุดเลยครับเพื่อไม่ให้ง่วงให้ โอ้ เรายังต้องอยู่กันต่อไปครับ ก่อนขึ้นเวทีเขาถามเรื่อง People Channel ผมตอบตรงไปตรงมานะครับ เดี๋ยวนี้มีการถ่ายทอด People Channel ทุกวินาที เพราะนั้นท่านอย่าเผลอหลับนะครับ คิ้วที่หายนี่เขียนได้นะ เราถ่ายทอดเก็บเป็นประวัติศาสตร์ ส่งออกอากาศยิงดาวเทียมทุกวินาที หมู่บ้านใดตำบลใดจังหวัดใด ที่รัฐบาลทรราชยิงสัญญาณทับไม่ได้เราก็ดูได้ครับ ปรบมือให้พีไพชาแนลหน่อยสิครับ ผู้หญิงคนหนึ่ง บอกว่ามาชุมนุม23วันพ่อไม่เคยโทรมาหาเลย พอพีเพิ่นจอดำพ่อโทรมากูอยู่ไม่ไหวทำไมถึงจอดำว่าอย่างนั้นครับ เดี๋ยวนี้ก็สามารถ ถ่ายทอดทางอินเทอร์เน็ตได้ อยู่ขอนแก่นผมโทรไปเช็ควิทยุชุมชนเขาก็ฟัง รายการของเวทีที่ราชประสงค์ทุกวินาทีนะครับปรบมือดังๆผ่านสถานีวิทยุ ผมเชื่อมั่นว่าอีกไม่กี่วันคงดูได้ เพราะ ทรราชอภิสิทธิ์มันไปไม่ได้เด็ดขาดครับ ปิดหูปิดตา กะว่าจะปราบปรามสำเร็จ ทำอะไรได้ตามอำเภอใจ วันนี้อดิสมันผมพูดตอนกลางวันไปแล้วเปลี่ยนจากนักร้องไปเป็นไอ้แมงมุมครับ ลงมาจากชั้น3เมื่อกี้ก่อนขึ้นเวทีอดิสมันก็ดูว่าเอ๊ะกูลงมาได้ยังไงวะ สัญชาตญาณของนักสู้มันเป็นอย่างนั้น สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องภูมิใจกับเพื่อนเรา แต่อย่าเกิดบ่อยครั้งนะ รวมทั้งบอกตัวเองด้วย วันนี้จะนอนอยู่ที่นี่แหละ ข้างหน้ามีที่ว่างไหมไม่ใหญ่เนี่ยจะไปนอนด้วยคนเนี่ย เราอยู่ที่ฐานที่มั่นที่ปลอดภัยครับ ไม่ใช่กลัวแต่ไม่จำเป็นไม่ต้องถูกจับเพราะเรามีภารกิจที่จะโค่นรัฐบาลทรราชชุดนี้ พี่น้องที่เคารพ ผมยืนยันว่า คนเสื้อแดงมาแบบสันติ ตั้งแต่ 12 เมษามีนาแล้ว ออกมาจากบ้านมีด่าน 200-300 ด่านก็ตรวจหาเข็มสักเล่มก็ยังไม่มี เราชุมนุมอยู่ที่สะพานผ่านฟ้าลีลา เป็นเดือนเศษๆพอเราย้ายมาอยู่ตรงนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจค้นแล้วค้นอีกไม่พบของผิดกฎหมายแม้แต่ชิ้นเดียวครับ เป็นสิ่งพิสูจน์ว่าเราชุมนุมโดยสันติ ไม่เหมือนกับพันธมิตร ตอนยึดทำเนียบรัฐบาล193 วัน พอมันออกจากทำเนียบ ยึดของผิดกฎหมายเพียบเลยครับ ได้ระเบิดปิงปองของอีโบ ได้อาวุธยุทโธปกรณ์อาวุธสงคราม ยึดข้อมูลลับของทำเนียบรัฐบาลไปเป็นแผ่นซีดี ป่านนี้ยังตามมาไม่ได้ ทำลายข้าวของที่ทำเนียบรัฐบาลย่อยยับ และไปค้นพบถุงยางอนามัยครับ โอ้โห อยู่ในทำเนียบรัฐบาลมึงยังมีอารมณ์เหรอไอ้พันธมิตร มันแตกต่างกับเราฟ้ากับดินครับ ปรบมือให้เสื้อแดงทันทีตัวเองนะ ถ้ามีความรุนแรง จับได้เพียบแล้วครับ อยู่กันเป็นเดือน ไม่มีอาวุธ ไม่มีเข็มแม้แต่เล่มเดียวจากผ่านฟ้าลีลาศ ผมจึงขอแต่งตั้งให้ท่านเป็นนักรบสันติวิธีอหิงสาแท้จริง ขนาดเราทำขนาดนี้แล้ว รัฐบาลชุดนี้มันก็ยังบอกว่า คนเสื้อแดงนี่แหละ เป็นคนไปปล้นอาวุธจากคลังแสง มึงเอาปากหรือเอาตีนพูดก็ไม่รู้นะครับ มองประชาชนคนที่มีบัตรประชาชนไทยเนี่ยเป็นศัตรูไปหมด เริ่มต้นผิดมันก็แก้ปัญหาผิด ความคิดมีแต่อยากสลายสลายสลาย ข่าวสลายวันนี้จึงมีมาก นี่ 01:31 แล้วมึงอยู่ไหนที่ไหนมึงทำไมไม่มาสลายกูวะ มีบางคนบอกว่าจะมาทางท่อน้ำใต้ดิน มันอยู่ตรงไหนวะท่อใต้ดิน มีบางคนบอกว่ามันจะหย่อนตัวจากเฮลิคอปเตอร์ลงมา มีบางคนบอกว่าจะเข้าทางโน้นทางนี้กรมข่าวลือเยอะจริงๆ จนป่านนี้ ก็ยังไม่เห็นหมาตัวไหนมากัดเราเลย หรือมึงจะมาตอน 2:00 เดี๋ยวเราบอกมา 3:00 4:00มันก็หลอกเราอยู่อย่างนี้ครับ ยุทธภูมิตรงนี้เหมาะสมที่สุด เท่าที่ผมรู้จักในการทหารมา ไม่มีมนุษย์ตัวใดมาสลายเราได้ ถ้ากลับมาสลายเราอีกครั้งหนึ่งเราจะส่งชิ้นส่วนกลับไปให้กองทัพทุกชิ้นนะครับ อันนี้ไม่อยากใช้ความรุนแรง เพราะผมพูดอยู่ในกรอบสันติวิธี อยากให้ท่านทั้งหลายที่เป็นรัฐบาลเนี่ย ใส่แว่นให้มันถูกหน่อย ถ้าใส่แว่นดำมันก็มองสีดำ ถ้า